รถบรรทุกมินิซูซูกิปี 2025 มาถึงแล้วพร้อมการผสมผสานที่น่าประทับใจของความใช้งานได้จริง การออกแบบที่กระทัดรัดและเทคโนโลยีที่อัปเกรดใหม่ทำให้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในกลุ่มรถบรรทุกน้ำหนักเบา ออกแบบมาเพื่อการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และส่วนบุคคล รถมินิรุ่นนี้สานต่อมรดกอันยาวนานของซูซูกิในการผลิตยานพาหนะที่ทนทานและมีประสิทธิภาพ ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับขนาด รุ่นปี 2025 มาพร้อมความทันสมัยยิ่งขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งความเรียบง่ายและแข็งแกร่งที่แฟนๆ ของ Suzuki Carry และ Every ชื่นชอบมาอย่างยาวนานความอเนกประสงค์ของมันทำให้สามารถใช้งานได้ดีในหลากหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ถนนในเมืองที่พลุกพล่านไปจนถึงพื้นที่เกษตรกรรมและไซต์ก่อสร้างในชนบท ใต้ฝากระโปรงรถบรรทุกมินิซูซูกิปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 660 ซีซีที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังประมาณ 45-50 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์นี้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด และถูกจูนให้มีความประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาต่ำ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดหรือเกียร์อัตโนมัติที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและการตอบสนองที่รวดเร็ว การออกแบบเครื่องยนต์เน้นการส่งแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้รถมีพลังเพียงพอในการบรรทุกของหนักและขับขึ้นทางลาดชันได้อย่างมั่นใจ ซูซูกิยังได้ปรับปรุงระบบกันเสียงรบกวน ช่วยให้การขับขี่เงียบสบายและลดความเมื่อยล้าในระยะทางไกล ในด้านความประหยัดน้ำมัน Suzuki Mini Truck ยังคงโดดเด่นมันสามารถทำระยะทางได้เฉลี่ย 16-20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่น้ำหนักบรรทุกและภูมิประเทศทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการลดต้นทุนการดำเนินงาน โครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาและการออกแบบแอโรไดนามิกช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและความคล่องตัวในพื้นที่แคบ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อให้การยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่ทำงานในพื้นที่ขรุขระหรือภูเขา ในขณะที่รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ในเมืองที่ให้ความสำคัญกับความประหยัดและความคล่องตัว ห้องโดยสารของ Suzuki Mini Truck ปี 2025 มีขนาดกระทัดรัดแต่กว้างขวางอย่างน่าประหลาดใจ การออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบายและการใช้งานจริง เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดีกว่ารุ่นก่อน มีเบาะที่นุ่มขึ้นและพื้นที่วางขาที่มากขึ้น ซูซูกิได้ปรับปรุงแผงหน้าปัดให้ใช้งานง่ายขึ้น มีหน้าปัดแสดงผลที่อ่านง่ายช่องแอร์ที่ปรับทิศทางได้ดีขึ้น และระบบอินโฟเทนเมนต์แบบดิจิทัลพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธให้เลือกเป็นออปชันแม้จะยังคงความเรียบง่ายแต่ห้องโดยสารให้ความรู้สึกทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น กระจกบังลมขนาดใหญ่และเสาเอที่บางช่วยเพิ่มทัศนวิสัยทำให้ขับขี่ในพื้นที่แคบหรือถนนที่แออัดได้ง่ายขึ้น พื้นที่บรรทุกยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญของ Suzuki Mini Truck พื้นกระบะเรียบและกว้างพร้อมด้านข้างที่พับลงได้ทั้ง 3 ด้านเพื่อความสะดวกในการขนของจากทุกทิศทาง ความยาวกระบะประมาณ 2 เมตรสามารถบรรทุกของได้หลากหลายตั้งแต่เครื่องมือ วัสดุก่อสร้างไปจนถึงผลผลิตทางการเกษตรความสามารถในการบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 700 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับรุ่นซึ่งถือว่าประทับใจมากสำหรับรถบรรทุกขนาดเล็กแบบนี้ โครงแชสซีได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูง เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกโดยไม่ลดทอนความทนทาน ระบบการสะเทือนแบบอิสระแมคเฟอร์สันสตรัทด้านหน้าและแหนบด้านหลังให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ในด้านความปลอดภัยรถบรรทุกมินิซูซูกิปี 2025 ได้รับการปรับปรุงมากขึ้นแม้ว่ารถมินิทรัคทั่วไปจะมาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐาน แต่รุ่นนี้เพิ่มระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยและโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบเบรกได้รับการอัปเกรดให้มีแรงหยุดที่ดีขึ้นแม้ในขณะบรรทุกของหนัก ขนาดตัวรถที่กระทัดรัดและรัศมีวงเลี้ยวแคบช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบด้านความปลอดภัยเมื่อขับในพื้นที่แออัดหรือถนนแคบ ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมแบบมินิทรัคไว้ แต่เพิ่มความทันสมัยและความสวยงามมากขึ้น ไฟหน้าใหญ่ขึ้นและสว่างกว่าเดิม ให้ทัศนวิสัยที่ดีในเวลากลางคืน กระจังหน้าใหม่และเส้นตัวถังที่ดูมีมิติช่วยเพิ่มความสปอร์ตโดยไม่ซับซ้อนเกินไป ซูซูกิยังมีสีให้เลือกหลายเฉดตั้งแต่สีขาวและเงินแบบมาตรฐานไปจนถึงสีสันสดใส ขึ้นอยู่กับตลาดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเช่นไฟตัดหมอกแรกหลังคาและซับกันกระแทกกระบะ ก็สามารถเลือกติดตั้งได้ตามความต้องการ ในด้านสมรรถนะและความทนทาน Suzuki Mini Truck เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความแข็งแรงและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ผู้ใช้จำนวนมากรายงานว่ารถสามารถใช้งานได้หลายปีโดยแทบไม่ต้องซ่อมบำรุงมากนัก รุ่นปี 2025 ยังคงสืบสานจุดแข็งนี้ด้วยการเพิ่มการป้องกันสนิม ปรับปรุงการซีลป้องกันฝุ่นและน้ำ รวมถึงชิ้นส่วนกลไกที่ทนทานยิ่งขึ้น สำหรับเจ้าของธุรกิจเกษตรกรบริการขนส่งหรือแม้แต่นักผจญภัยที่ดัดแปลงรถเพื่อใช้งานส่วนตัว รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก โดยรวมแล้ว Suzuki Mini Truck ปี 2025 เป็นการพัฒนาที่ลงตัวของหนึ่งในรถบรรทุกขนาดเล็กที่เป็นตำนาน มันยังคงยึดมั่นในแนวคิดหลักของความเรียบง่าย ความประหยัดและความคุ้มค่าพร้อมเพิ่มเติมเทคโนโลยีและความสะดวกสบายให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ด้วยคุณภาพการประกอบที่แข็งแกร่ง เครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และพื้นที่บรรทุกที่อเนกประสงค์ทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มมินิทรัคไม่ว่าจะใช้เพื่อการขนส่งสินค้า งานเกษตรหรือการเดินทางส่วนตัว Suzuki Mini Truck ปี 2025 มอบสมรรถนะที่มั่นคงและใช้งานง่ายอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่ต้องการรีวิวจริงสเปคโดยละเอียดและการเปรียบเทียบคุณสมบัติของรถ JDM รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าลืมกดติดตาม JDMAUTOS เพื่อรับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรุ่นใหม่ การทดสอบจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นขนาดกระทัดรัดที่เชื่อถือได้ JDMAUTOS ให้ข้อมูลที่ถูกต้องความเห็นจากการใช้งานจริง และคำแนะนำที่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจในรถ JDM หากคุณต้องการสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Suzuki Mini Truck ปี 2025 และรุ่นอื่น ๆ ที่คล้ายกันอย่าลืมกดติดตามและเข้าร่วมชุมชน JDMAUTOS เพื่อรับข้อมูลและรีวิวล่าสุด